ตกใจหมด
ผมพยายามสำรวจบ้านแบบเงียบๆไปทีละหลัง โดยไม่คิดเลย ว่ามันจะมีใครอยู่ในบ้าน
อุ้ย
เจช โอ
โอ้ยมึงถีบ้
ย
โอ้ยทีเดียวตายเลยเหรอ
ตรงนี้เนี่ยผมอึ้งไปเลย ไม่คิดว่ามันจะโดนทีเดียวแล้วก็ตายอะ
เอาแค่ตรงนั้นแหละก็ได้
ถึงผมจะเลือกระดับว่ายากสุดก็จริง
โอ้โหนึกว่าแบบมันจะให้โอกาสเราวิ่งหนีหน่อยอะ
แต่นี่มันก็เกินไป โดนทีเดียวตายเลย
อืมสว่างจ้ามาก
เฮ้ย มาตอนไหนเนี่ย ทำไรทำไร ไม่รู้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  ไม่ตามไม่ตาม ไป นี่มาห้องนี้ปะ เอ๊ะ
ผมเจอเครื่องปั่นไฟจนได้ แต่ผมเดาได้เลย ว่าขากลับนี่แหละ มันจะต้องมีอะไรรอเราอยู่
อุ้ย
แม่
แล้วมึงฟันกูเลย แล้วมึงฟันกูเลย มันเดินมันฟันแล้วก็เดินหนีอะ จำไว้ จำไว้นะป้าทำผมอะ
และในที่สุด ผมก็ได้เจอกับบางสิ่ง
มา
ที่กำลังรอผมอยู่
มา เต้นเหมือนกันนะเนี่ย ตามมา
ด้วยความที่ผมเป็นคนใจร้อน ถ้าจะให้เลือกแอบแล้วค่อยหนี ผมเลือกที่จะหาทางวิ่งฝ่ามันไปเลยยังจะดีสักกว่า
วิ่งสิวิ่งสิเพื่อน
อุ้ยวิ่งโคตรไวอะบิว
ผมเกือบจะไม่รอดแล้ว คือผมลืมไปว่าตอนวิ่งเนี่ย ถ้าเราวิ่งนานๆ ตัวละครมันจะเหนื่อยแล้ววิ่งต่อไม่ได้ ยิ่งตอนที่จะถึงลิฟต์นะ
เย็ดแม่
นึกว่าจะโดนซะแล้ว
โอ้ยอย่าเพิ่งเหนื่อยเพื่อนเบรก
<laughs> หายใจไม่ทัน
โอ้ my god วิ่ง
พอขึ้นมาข้างบน
ตรวจสอบบ่อน้ำ
ผมก็เจอกับป้าย
น้ำที่ไหน
ซึ่งมันน่าจะเป็นป้ายหมู่บ้าน เราไม่มีทางเลือกครับ
ก่อสร้าง
มันจำเป็น
ของใหม่แล้วหลังจากเนี้ย
ที่จะต้องผ่านหมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อที่จะไปหาลินได้เร็วๆ
Temple Gate
บรรยากาศของหมู่บ้าน มันเต็มไปด้วยความสยดสยอง
มันได้ยินเสียงเจสสิก้า
แล้วผม ก็ไปสะดุด ตาเข้า
Welcome to Santa
กับบ่อน้ำกลางหมู่บ้าน
อืม
อุ้ย
อุ้ย
แม่ อุ้ย อะไรอ่ะ
Oh my god เพราะว่ามันหลอนด้วยเว้ยเบรกตอนเนี้ย
เออใช่มันเมื่อกี้มันไม่ใช่บ่อน้ำนะถ้ามาอยู่ตอนเนี้ย
อุ้ยเอ้ย กูร่วงเลย
เบลคกลับมาอยู่ในโรงเรียนอีกครั้ง รู้สึกว่าอาการหลอนของเบลคเนี่ย
พวกเราอะ
มันเริ่มจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ใคร
กลับมาที่โรงเรียนคราวนี้เนี่ย มันเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว บรรยากาศ เริ่มทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัย
หมุน นี่ชิล ชิลเราชิล หมุนอุ้ยแบตเตอรี่ไม่ได้อยากได้แบตอะเอาจริง ชัดเลย ว่าเจสสิก้าตายแล้วแหละ เจส เฮ้ยเฮ้ยอย่าลงมามึงอย่าลงมาขับขึ้นไป
มันยิ่งทำให้ผมมั่นใจขึ้นครับว่าเบลคเนี่ย
เอาไงอะไปได้ปะ
ต้องมีประเด็นอะไรกับเจสสิก้าแน่นอน และต่อจากนี้
วอลวับไม่ไหว
การไล่ล่าที่แท้จริง ก็ได้เกิดขึ้น
อ๋อโอ้ย กูยังไม่พอว่าเป็นประตูนี้อย่าเพิ่งฆ่ากูอย่าเพิ่งฆ่ากูใจเย็นๆพี่กูไม่รู้เรื่องอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยวิ่งเหรอเอาดิ เร็วเร็วปิดกูปิดให้เอ้ยทำอะไรก็โอ้โหห้องบ้านหลังนี้แม่งอย่างเละอะ
เชี่ย
ปิดตอน
ล็อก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 
ปิดต่อหน้ามึงเลยเออพันแผล
มันผลักมาแน่เลย
ใช่ไม่นานหรอก อ๋อข้างล่างมีข้างล่างด้วยเหรอ
มันมาจ้า
โอ้โห อุ๊ย ชิบหาย กูจะรอดไงอ่ะ
ไอ้นี่กูไปไหนอะอย่าไปมองหลังตอนเนี้ยเธอช้ามาก
กูเลี้ยวกูเลี้ยว โอ้โห
วิ่ง
โอ้โห กูอยู่ไหนไม่รู้โอ้โหเยอะชิบหายตัน ตันหรือเปล่าพึ่งพี่พี่ใจเย็น พี่ใจเย็นพี่ ออกดิ
โคตรงงตอนเนี้ย
กูต้องไปไหนโอเคโอเคปิด
ปิด
แล้วก็ล็อกไปนะกูโอเค โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
เราอยู่รอไม่ได้ไงด้านล่างมันต้องมีอะไรแน่
โอเคยังได้อยู่
ทั้งที่ผมบอกว่าผมเป็นคนใจร้อนไม่ค่อยชอบแอบ แต่สำหรับตอนนี้เนี่ยถ้าผมเอาแต่วิ่งไปเรื่อยๆ
มีข้างหลังปะเนี่ย
ผมน่าจะไม่รอด
หายไปก่อน เงียบแล้วนะ มา
ๆจะอีกเลย
ผู้หญิงเหรอ ชัดเลย ก็ทรมานอะนอนอย่างนี้แล้วก็แมงวันตอม โอ้ my โอ้โห
ลงไปคือตายอ่ะ
แม่งมีศพทุกประเภทศพผู้เด็กเอ้ยศพผู้เด็กว่ะศพเด็กศพผู้ใหญ่แม่งมีหมดเลยอะ เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
he in the house ว่ะ ปิด กูปิดเลยอุ้ย อ้า โอ้โหแม่งพังมาไวมาก โดดดิเบกเออ
เล็กไปตามมาไม่พักเลย
โอ้ย
โดนเดิน
อ่าข้างบน ดิ้นรนกูดิ้นรนตอนเนี้ย ทำลายบ้านเถอะ
วิ่งจ้า
ไปก่อนแล้วใส่ตัว โดนไปตั้งหลายแผล มันทำเหมือนมาให้เรากระโดดอ่ะ เออโอ้โห
ผมเจอทางออกจากหมู่บ้านแล้ว เหลือแค่เอารถเข็นไปจอดไว้ตรงประตูแล้วก็ปีนข้ามไปอีกฝั่ง
ไปพร้อม เมื่อกี้ไปหาทางหนีทีไล่มาแล้ว พร้อมมาก
แต่ดูเหมือนพี่สาวคนดีคนเดิมของเรา จะไม่ปล่อยเราไปง่ายๆ
ยังไม่ทันไปไหนเลย
ใจเย็นป้าโอ้โหสไลด์อย่างเท่อะบอกเลย
โอ้ย
โอ้เตรียมตัวมาดีกูเตรียมตัวมาดี ตามไม่ทันหรอก เฮ้ย เฮ้ยมันยังไงอะ เอากูแล้วหนึ่ง
เธอโผล่นะ
ยิวมัน เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ชอบแอบมองเราอะ
ลืมทางแล้วตอนเนี้ย
เบล
ก็ไม่ได้ต้องใช้วะไปยังว่า ไปแล้วแม่งไม่รอแล้ว
เลยเหรอ
นู่นปะ โอ้โห มันจะเอ๋เฉย
เธอมันมาแล้ว
อยู่เห็นอยู่ ใจเย็นใจเย็นเห็นอยู่ อย่า
อาจจะต้องตายหลายรอบหน่อย โดดแม่ง
คือตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้ว ในทุกครั้งที่ผมพยายามจะเข็นรถเข็นไปที่ประตู มันก็จะโผล่ออกมา เหมือนมันจะเฝ้าอยู่ยังไงอย่างนั้น
เฮ้ย มึงมาได้ไง มันโกงแล้วอันนี้มันกวนตีน
ผมไม่มีทางเลือกแล้ว ถ้ามัวแต่แอบอยู่แบบนี้ไม่ได้ผ่านไปตรงนี้สักที ผมจึงต้องจำใจ เข็นรถเข็น
มันโกงอย่างนี้มัน
ทั้งๆที่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
ถ้ามีโอกาสต้องทำเลยอะ กูไปกูไม่สนแล้วแม่ง โอ้ย
เห็นไหมอุ้ยชิ
กูผ่ากูถีบมากแม่งกูผ่าเลยจับ นี่ยังไงล่ะกูสู้เป็น
ไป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 
กูก็สู้คนด้วย เออพระเจ้ามึงต้องการอะไรกูวะ
คนปะ
อืม อืมก็คนละ
อ๋อมีอยู่
เฮ้ย
อุ้ย
เมื่อกี้มันไม่ได้มองเราไงอ๋อหรือว่า
ผมต้องมุ่งหน้าไปที่โบสถ์ ผ่านบรรยากาศรอบข้างที่มันวังเวง รู้ตัวอีกที ผมก็ไปหยุดที่หน้าประตูโบสถ์แล้ว สำรวจโบสถ์ไปเรื่อยๆ จนไปเจอเข้ากับผู้ชายคนหนึ่ง ที่เขาถูกขึงอย่างทรมาน เขาบอกว่าน็อตที่เป็นหัวหน้าของพวกข้างลัทธิกำลังจะมา ผมจึงไม่มีทางเลือกต้องรีบหาที่ซ่อนให้ไว
กับแมรี่เฮ้ยเบลเดี๋ยวมันเห็น
มีกูด
ดูเหมือนว่าฝั่งพวกที่คลั่งลัทธิเนี่ยจะตามล่าคนที่ให้กำเนิดเด็ก โดยที่ไม่สนเหตุผลอะไรทั้งนั้น พวกมันจะตามล่า แล้วเอามาทรมาน
มันจะคลอดแล้วเหรอ
โดยอ้างว่าทำไปเพื่อพระเจ้า มันยิ่งทำให้ผมเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าคนที่นี่เนี่ย มันแทบจะเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว
เออ
อ่า shit oh come on man
โอ้ยผู้หญิงก็คงไม่รอด
อืมอืม
อ่า
อ๋อ
ผมได้ข้อมูลจากที่พวกมันคุยกันนิดหน่อยครับ มันบอกว่าลินเนี่ยถูกพวกนอกรีตจับไปไว้ที่เหมืองใต้ดิน ผมจึงต้องรีบไปที่เหมืองให้เร็วที่สุด ก่อนที่พวกมันจะไปเจอลิน
ค่ะมันก็อยู่ เออ
อุ้ยโอ้ย ตะบองเพชร เจ็บซะสะดุ้งเลย ไม่ชอบเลย แสงไฟหรือเปล่า โอ้โห อยู่ตรงนี้เลย เราอาจจะต้องเข้าบ้านวะ เฮ้ย อย่า เอ้ย
เชี่ย
มึงเดินมั่นใจเกิน อีกูไป มึงมากูไป โอ้โหใกล้จัดแต่เมื่อกี้
หลบก่อน
ปูมข้างในมี ปิดก่อนนะมีไม่รู้อะ เราต้องหาวิธีหยุด นี่ไงเฟือง
เขาบอกแบบนี้เหม็นมาก
โอ้ยเสียงดังนะเนี่ยโอ้โห เสียงอย่างดังเฮ้ย โอเครอดรอดบึกคางตามกูมาทางเดียวให้เราวิ่งอ่ะ โอ้โหแม่ง โอเคมันไม่ตามมาวะ ทำไม แสดงว่าข้างหน้ากูมีอะไรที่มึงกลัวหรือไง
แต่แล้ว ระหว่างทางที่ผมกำลังไปอยู่นั้น ก็มีสิ่งเดิม ที่มันดักรอเราอยู่
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
มาแล้ว
คราวนี้ผมวิ่งไปแบบแต่ก่อนไม่ได้แล้ว เพราะว่าทางไปต่อเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องไปทางไหน
ว่าแล้วทำไมพวกนั้นไม่ตามมา ตอนนี้คือใช้เซนส์ล้วนๆแล้วอะ วิ่งเลยแล้วกัน เหนื่อยกลัวเหนื่อย เชี่ยมีที่แอบไม่ทันละ โอ้โหดีนะกูเห็นซอก
ผมวิ่งสลับกับแอบไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาทางออก จนไปหยุดที่โกดังหลังนึง ที่นั่นเนี่ยผมได้ตะขอมา ผมก็เลยคิดได้ว่าไอ้ตะขอเนี่ยมันน่าจะใช้ในการหนีได้
เฮ้ยมันมาแล้ววิว
กูว่าแล้วมันปิดประตูอะดิ ว่าแล้วทำไมซอกนั้นมันมีไว้ทำอะไรทำไม หรือว่าจะเป็นตรงนี้นั่นไง อ้าวอ้าวเดี๋ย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 ว
อุ้ยทางตันปะเนี่ย
เฮ้ยเข้ามาทำไมอ่ะปะโถเอ้ย
ผมเจอทางออกจนได้ แล้วก็ไม่รอช้า ผมรีบใช้ตะขอที่ตัวเองมีเนี่ยหนีทันที
เขาไม่มันเลยคืออะไรไม่เข้าใจ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร เอ้ยอะไร
แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีแค่ผม ที่เจอทางออก
ไปวิ่งไปวิ่งไป
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย มึงอะไรกูถีบอยากโดนถีบอีกเหรอ นี่ โดนถีบอีกดิโดนกูถีบ2รอบแล้ว จำได้โอเคมาตรงนี้แล้ว ลงน้ำหน่อยไหมเบรก โอ้โหว่าแล้วนี่นะคนเฮ้ย
อุ้ย
what
เอาจริงๆผมชอบนะ ในตอนที่มันมีการเปลี่ยนฉากจากหมู่บ้านเข้ามาสู่โรงเรียน ไม่รู้ดิมันดู create ดีอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทางเดิม
ทางนี้เจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบลคกลับมาอยู่ที่โรงเรียนอีกแล้ว และยิ่งกลับมาที่โรงเรียนบ่อยเท่าไหร่ สภาพของโรงเรียน ก็เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ
อุ้ยชิ
หน้าสัตว์ อะไร เอ๊ะเมื่อกี้เงาไข่
เงาเรา
ไม่ใช่มันมีวูบไปก่อนอะ อุ้ย
เราจะหนีอย่างเดียวเลยอะ เราไม่คิดว่ามันเป็นผีบ้างเหรอ
เอาก็เป็นผีก็ต้องหนีอยู่ดีไหมอะ
เออว่ะผีแล้วเหรอ
โอเคเรา
ตัวนี้ตัวที่น่ากลัวที่สุด
อุ้ยไอ้ ซ่อนก่อนเลย
ถามจริง
เฮ้ยกูอยากไปก็เท่านั้นแล้วตอนเนี้ย โอเคโอเค โอเคโอ้เมามันเมาตอนนี้ไอ้เบคมันเมาอ่ะ มันมีอยู่ทาง เข้าไปตรงนี้ได้ใช่ไหม เข้าไปทำอะไร ให้กูเข้ามาทำไม เดี๋ยวนะ อ๋อนู่นนู่นนู่นนี่นั่นนี่จะนี้ เฮ้ย
ในตอนที่เรากำลังหาทางออกอยู่นั้นเนี่ย มันก็มักจะเป็นแบบนี้เสมอ
อุ้ย
ลิ้นมึงยาว
เย่
ลิ้นมึงยาวซะด้วยเอออะ
เบลคกลับมาอยู่ที่หมู่บ้าน และดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะเข้าใกล้เหมืองเข้าไปทุกที
เสียงใครเนี่ย เอาอีกแล้วอันนี้ของจริงของปลอมเนี่ยไม่รู้แล้วเนี่ย แล้ว
ไม่รู้ว่าเบลคเนี่ยไปทำเวรทำกรรมที่ไหนมานะครับ
มันก็จะมากวนตอนกูเดินนะดิ
ถึงได้เจออุปสรรคเยอะขนาดนี้ กับอีกแค่พยายามเดินข้ามสะพานไปยังเหมือง
โอ้โอ้โอ้อะไรอะไรสัตว์
มันก็ยังจะมีแมลงมาจากไหนก็ไม่รู้เยอะแยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเยอะเกิน
จนทำให้เบลคเนี่ยต้องล่วงตกจากสะพานไป
มึงเยอะเกิน